You put down the phone. You've nowhere to go.
เรีย no bite sit เลิกงานมานะคะ เลิกงานก็มาเล่นกับเลยา เดี๋ยววันนี้จะทิ้งเลยา ทิ้งเลยาอีกแล้วนะคะ จะทิ้งเลยาไปแวนคูเวอร์เนาะ สงสารเลยามากเลย เลยาจะอยู่กับน้องสาวของเดวิดนะคะเขาไม่นอนกลางวันเลยนะ ถ้าเกิดว่าปูกับเดวิดไม่อยู่บ้านเขาไม่นอนเลยค่ะ เขาจะนั่งรอริมหน้าต่างตลอดเลยนะ นี่ประมาณห้าโมงนะคะ ก็เดี๋ยวจะออกเดินทางวันหกโมงเย็นเนาะ ก็กลับมาเล่นกับเลยาก่อนทุกคน น่าสงสารจังเลยอะเลยา ปูกับเดวิดกลับมาถึงบ้านเลยาก็ดีใจดีใจนะคะ แต่จะรู้หรือเปล่าว่าแม่กับพ่อจะทิ้งไปอีกแล้วเนี่ย
Get back on the road. Yeah, it's so.
As soon as we arrive.
It's super spicy.
Ribs, pork. Not that spicy.
Oh yeah? Boy.
Oh, it's not pad see ew.
What is it?
Pad kee mee?
ขี้เมา
Kee mao, yeah.
นี่คุณนาเขาทำ
Grab a fork and a little tiny bowl.
ผัดขี้เมานะคะ
You talked to Jenny lately?
You gotta heat it up.
Is it?
It's spicy.
ตื่นเช้ามาก็มาทานก่อนค่ะ คุณน้าเขาทำขนมไว้ให้เนาะเขาพวกชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนนี้ก็คือเป็นชีสเค้กที่เดวิดชอบนะคะ นี่ดูที่สูตรของคุณน้านะคะ พอดีคุณน้าเขาเป็นคนชอบทำอาหารนะ เขาก็จะปริ้นสูตรอะไรอย่างเงี้ยมา มีผัดขี้เมานะคะทุกคน สลัดแตงกวานะคะแบบเอเชีย แล้วก็มี noodle สิงคโปร์ noodle นะ ข้าวผัดเนื้อนะ gluten free Chinese barbecue อันนี้เป็น What is it babe? What is it called?
Lemon bar.
Lemon bar bar
Bar.
Lemon bar คุณน้าดูรายการแบบ ninety Day Fiancé นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ฝรั่งอเมริกันนะเดทกับสาวไทยนะคะ อยู่ที่เมืองไทยนะเขาพากันไปภูกงภูเก็ตอะไรเงี้ยแล้วก็พาญาติมาเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ปูถามว่าเดวิดเดวิดดูอะไรเดวิดว่า เปล่าคุณน้าเขาเปิดไว้ <laughs> ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคุณน้าทำไมดูรายการนี้นะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะพวกปูเดินทางมาถึงที่บ้านคุณน้าเนี่ยประมาณห้าทุ่มของเมื่อวานนะคะ ทุกคนมาถึงก็แบบเออกินกินอะไรนิดนึงแล้วก็นอนนะปกติอะเวลามาเนี่ยค่ะ บ้านของคุณน้าเขาจะมีสองชั้นใช่ไหมชั้นบนก็จะมีอ่าสองห้องนอนนะคะอ่าสองห้องนั่งเล่นมีห้องครัวอะไรส่วนชั้นล่างเนี่ยจะมีสามห้องนอนหนึ่งห้องครัวแล้วค่ะหนึ่งห้องนั่งเล่นแล้วก็สองห้องน้ำนะปกติพวกปูจะอยู่ชั้นล่างตลอดเพราะคุณน้าเขาอยู่ชั้นบนใช่ไหมถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยคือคุณยายของเดวิดเนี่ยเขาเขาเสียแล้วนะคะ ทุกคนเสียได้ประมาณน่าจะประมาณครึ่งปีได้แล้วนะ ก็คุณน้าเขาก็เลยอยู่คนเดียวนะคะ ปกติอย่างที่บอกคือพวกปูอยู่ชั้นล่างใช่ไหมทีเนี้ยคุณน้าเขามีแมว แล้วแมวเขาอะอยู่ชั้นล่าง คือชอบแบบว่าไปอยู่ชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ย คุณน้าเขาก็รักแมวมากใช่ไหมพวกปูก็เลยไม่ได้อยู่ชั้นล่าง ก็เลยต้องขึ้นมานอนข้างบนนะคะ ห้องนอนเล็ก แล้วก็แม่ของเดวิดนอนบนโซฟา ทั้งที่ข้างล่างเนี่ยมีห้องนอนที่สามารถนอนได้เนี่ยสามห้องนอนนะทุกคน แต่คือ ให้แมวอยู่ <laughs> ให้แมวอยู่นะคะชั้นล่าง
<laughs> Okay, just keep going.
พวกปูก็เลยได้นอนเบียดเบียดกันในเตียงเล็กๆ แล้วก็แม่เดวิดก็เดวิด และแม่เดวิดก็คือนอนบนโซฟานะคะทุกคนทาสแมวนะ
Okay.
<laughs> วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่แลงลี่นะ ซึ่งประมาณ สี่สิบห้า นาทีห่างจากตัวแวนคูเวอร์นะคะ ก็จะมาพักที่นี่ตลอดเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบข้ามข้ามฝั่งมาอยู่ที่แบบที่ mainland นะคะ วันนี้ก็จะไปซื้อของเอเชีย แล้วก็จะพาไปดูว่าเออร้านเอเชียเนี่ยที่ปูแบบชอบมากที่สุดเลยเนี่ย จะมีอะไรบ้างที่เป็นสินค้าไทยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะ
Hello.
Yeah.
Hello.
ตอนนี้ก็คือเอ่อร้านที่เราจะมาวันนี้นะคะ ไม่รู้จะเรียกว่าร้านหรืออะไร เพราะว่ามีทั้งหมดประมาณสองถึงสามเอ่อสองชั้นสามชั้นนะคะทุกคนเนี้ยเป็นร้านแบบที่ขายของเอเชียทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวหมดเลยทุกคน ดูกองข้าวสาร กองข้าวสารเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายนรสิงห์นะคะ ทุกคนเยอะมาก นี่ราคาหก หกดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ก็ประมาณเจ็ดดอลลาร์เนาะ Beef Flavor Paste นะคะ มาให้ดูไปเรื่อยๆก่อนก็จะเป็นมาม่าเนี่ยมาจากแถบเอเชียเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าที่เป็นของไทยด้วย เดี๋ยวปูจะโฟกัสไปที่สินค้าที่เป็นสินค้าไทยแล้วกันเนาะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ look at this black rice
Oh yeah.
yeah
Prefer yellow.
you do <laughs> มาม่าค่ะ แต่อันนี้มันมีแต่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นร้านอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าร้านนี้ก็จะมีเนี่ย อันเนี้ยอันนี้ไม่ค่อยมีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปไม่เห็นนะ แต่ว่าร้านนี้มีนะคะ ไข่เค็มเลยค่ะ ไข่เค็มประมาณ ร้อยยี่สิบห้า บาทนะหกลูกนะคะ What do you see?
Nem Nuang. Oh wait, Nem Nuang right there.
ฮะ
Nem Nuang.
Oh yeah, it's actually แหนมเนือง Yeah, you want it?
I know.
So we don't have to make.
We can just make our own.
Oh my god.
Yeah.
ส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เขาก็จะเอาสินค้าพวก Southeast Asian เนี่ย หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งเราเนี่ยมาขายด้วยเยอะๆเลยนะคะ สรุปว่านะคะ จะเข้าไปถ่ายให้ดู สรุปพนักงานเดินมาบอกว่าเออที่เนี่ยเขาไม่ให้ถ่าย <laughs> ทุกคน ก็เลยไม่ได้เห็นอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเราได้อะไรกันบ้างนะ แล้วก็แบบข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เสียดายอ่ะไม่ได้แบบ เสียดายไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วเดวิดได้อะไรมา What did you get?
Nem.
แหนม
Nem.
นางได้แหนมมาทุกคนเพราะว่าได้ของกันมาเยอะอยู่นะคะ ทุกคนหมดไปประมาณแบบประมาณ สามพัน กว่าบาทแหละ ก่อนอื่นเนี่ยจะมาโชว์ของกินก่อนของกินที่แบบว่าซื้อมาแล้วกินได้เลยนะไม่ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้างในก็จะเป็นทั้งซุปเปอร์ขายของแล้วก็จะมีอาหารสดขายนะคะกูได้ขนมอันนี้มาทุกคนเขาเรียกว่าขนมอะไรนะ ขนมเปี๊ยะใช่ไหมเออ อันเนี้ยสองอันเนี้ยตกประมาณแปดสิบบาทนะคะ กล้วยทอด กล้วยชุบแป้งทอด
Mm.
แป้งคือหนามากทอดแบบชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็ประมาณสามชิ้นเนี่ยประมาณร้อยยี่สิบห้าบาทนะ ดูท่าทางจะเหนียว ชิ้นขนาดเนี้ย ข้างในคือกลวงมาก เขาพยายามทำให้มันใหญ่โดยการที่แบบว่าตัดชิ้นกล้วยเป็นบางๆ แล้วก็แป้งเขาเยอะมากข้างในคือโบเบมากทุกคน รสชาติเหมือนกล้วยทอดบ้านเราแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะทอดไว้นานไปหน่อยนะคะ มันก็เหนียวๆนิดนึง แล้วก็กล้วยข้างในมันค่อนข้างที่จะสุก แล้วก็ทำแบนไปหน่อยเนาะ แล้วก็แป้งหนาไปนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกาแฟของเวียดนาม อืม กาแฟ Vietnamese coffee with milk ก็คือกาแฟผสมนม ก็เดี๋ยวจะลองขนมเปี๊ยะนะคะ
It's got durian in it.
ผู้เลือกเป็นไส้ทุเรียน ไส้ทุเรียนว้าว
What?
<laughs> Smell durian.
No.
Uh, durian and taro.
Why? Why? Why would you eat that?
It's good.
Is uh, you take taro, which is good, then you mix durian in.
Mm. There's a lot of durian in it.
Oh, great.
Surprise! <laughs> Surprise me though, because durian is expensive.
Well, there's probably fake durian.
โอ้มีไข่ด้วย มี ไข่
It's not real durian.
อืม ก็อร่อยนะ เหมือนบ้านเราเลย ผ่านถือว่าอร่อยมากอันนี้ สองอันนี้ตกประมาณร้อยร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนสองอันนี้เดวิดจะเอาไปให้คุณแม่กับคุณน้าลองนะคะ
Yeah. Pork,
ไม่รู้ว่าเขา จะยอม
pork skin, sugar.
เขาจะยอมลองหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นของที่แบบ คือเขาไม่ชินอ่ะ เขาบอกเป็นเนื้อหมักแล้วต้องทิ้งไว้ข้างนอกให้มัน ferment
Yeah, it's gluten free.
อะไรเงี้ย ห้างที่แบบว่ามีของเยอะมากนะคะ เดี๋ยวปูจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างเนาะ ที่เป็นของแช่แข็งนะมีทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน มีปลาสลิดนะคะ ปลาดุกนะ มีปลาช่อนนะคะ มีพวกอาหารทะเลต่างๆ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบว่าคิดไม่ถึงว่ามันจะมีนะคะ มีปลาทูหรือว่าปลาทูแบบตัวเป็นแบนบ้านเราไม่มี แต่เป็นปลาทูของอินเดียจะตัวหนานิดนึงนะคะสตออะไรอย่างงี้นะคะ หัวปลีพวกนี้แช่แข็งนะแล้วกระชายนะคะอันนี้ก็เป็นแช่แข็งเหมือนกัน แต่ตัวที่เป็นไม่แช่แข็งก็มีเหมือนกันเนาะ พวกผักต่างๆ ที่เป็นทั้งแช่แข็งและไม่แช่แข็งมีทุกสิ่งทุกอย่างตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ โหระพา ผักแขยง ถั่วฝักยาว หนุนน้อยนา ทุเรียน มะละกอ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการอ่ะทุกคนกะปิน้ำปลาอะไรมีทุกสิ่งทุกอย่างคุณอยากให้เห็นข้างในมากแต่ว่าเสียดายมากที่ว่าถ่ายไม่ได้นะคะ ราคาเนี่ยเนื่องจากมันเป็นร้านใหญ่นะ ราคามันก็จะถูกกว่าร้านแบบเล็กๆ ร้านเล็ก ๆ ที่เราแบบว่าไปกันนะปูจะเอาอีกแล้ว
<laughs>
again
Oh, it's so funny.
ตอนนี้เราเข้ามาที่อีกร้านหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ก็จะมะพร้าวก่อนเลยสองลูกห้าดอลลาร์ เฮ้ย Babe it's from Thailand ลูกละประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ก็ที่เนี่ยก็จะมีเห็ด เห็ดเยอะกว่าแถวที่ปูอยู่นะ แถวที่ปูอยู่มันจะมีแค่ชองปิยองแค่นี้นะ แต่ว่าปูไม่ค่อยชอบนะคะ ปูชอบแบบว่าพวกแบบนี้มากกว่าแบบนี้ ถั่วฝักยาวที่นี่ก็ถูกกว่าเมืองที่ปูอยู่นะคะ เมืองที่ปูอยู่ขายประมาณสองร้อยนะ ที่นี่ประมาณร้อยห้าสิบบาทนะคะ มะระนะคะมะระนี่หาได้ทั่วไปนะคะทุกคน อันนี้ก็ประมาณเกือบร้อยหนึ่งนะประมาณแปดสิบบาทนะคะ มาเจอหน่อไม้ทุกคน หน่อไม้สดมาก อุ้ยแต่แพงมากเลยอะ สิบห้าจุดสี่หนึ่ง ต่อกิโลกรัมนะคะ เป็นหน่อไม้แบบนี้เลย นี่อุ้ยยังไม่เคยเจอปกติเจอหน่อใหญ่ๆ แล้วก็จะในแพ็คนะคะ อันนี้คือแบบสดมากเลยอะ แล้วก็มีเผือก เผือกคือใหญ่มาก โอ้โห เผือกใหญ่มาก มีขายใบ pomelo ด้วยค่ะ ก็คือใบส้มโอนะคะ ส่วนข่าเนี่ยข่าเนี่ยแต่ก่อนอันนี้คือหายากมาก อันนี้คือหาไม่ยากนะ แต่ว่าราคามันก็ประมาณแบบร้อยเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะคะ ประมาณอันหนึ่ง แต่ว่าเราก็ใช้ไม่เยอะเนาะ มีชุดต้มยำ Look at that.
I know nine dollars.
It's ต้มยำ
Nine dollars.
nine dollars
Yeah.
ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะชุดหนึ่ง
That's the first time I had tom yum.
Really?
Mm-hmm.
<laughs> Look at that.
But water chestnuts.
มีแห้วด้วย water chestnut นะคะ ที่ฝรั่งนี่มีขายเหมือนกัน มีขายเป็นกระปุกนะคะ แล้วก็สดแบบนี้ก็จะเป็นร้านเอเชียประมาณนี้แหละถึงจะมีเนาะนี่เป็นมะระสีขาว มีบวบ Look at this. <laughs> มีบวบด้วยทุกคน แล้วก็มีมันนี่ด้วยนะคะ เขาเรียกอะไรอะแต่บ้านปุ๊กเขาจะเรียกมันเผานะคะ หรือบางคนเรียกว่ามันเทศเนาะ ซึ่งดูขนาดหัวมันค่ะทุกคน ไม่เคยเจอมันอันนี้หัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย มันเป็นมันอันนี้แหละเนี่ย ใหญ่มาก มีถั่วลิสงแล้วนะคะ ไปต้มทานได้นะ
We're not in the seafood section. Let's video it.
Mackerel.
Huh?
Let's get mackerel because we're going back home.
No, we're going downtown now.
That's okay. It's still frozen. Section ของแช่แข็งก็จะมีของทุกอย่างนะคะ wonton wrap นะคะ เป็นใบเป็นพวกเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกนี้ก็หาไม่ยากนะคะ จะเป็นพวกเต้าหู้ พวกเส้นอูด้งอะไรต่างๆ กิมจิอะไรเงี้ย ของแช่แข็งทุกสิ่งทุกอย่าง มีหมด ปลาแห้งปลาอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย ปลาหมึกแห้งก็มี
Maybe here.
แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือกุนเชียงนะคะ กุนเชียงจริงๆเลยนะ รสชาติเหมือนกุนเชียงแถวบ้านเราเป๊ะๆ แล้วก็จะมีพวก meatball ต่างๆ
Thank you.
หรือว่าลูก ชิ้นลูกชิ้นนะคะ
Nam Don?
แบบนี้ ใบตองก็มีนะคะ ร้านเมื่อกี้ก็มีใบตอง แต่เราก็ไม่ได้ซื้อนะ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะ พวก section ขนมข้างหลังก็จะเป็นขนมจากเอเชียทั้งหมดนะคะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกาหลีเป็นจีนนะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านเกาหลีแล้วก็ร้านจีนเนาะ นี่ขนมอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ อันที่ปูกินตะกี้ที่เป็นรสทุเรียนกับเผือกอะนะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เห็ดหอมแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมีหมดนะคะ พวกนี้หาง่าย เห็ดหอมแห้งไม่จำเป็นต้องเป็นร้านแบบร้านใหญ่แบบนี้ก็ได้เนาะ ส่วน section ที่เป็นข้าวนะคะ ข้าวก็จะมาจากไทย จากเวียดนาม แล้วก็จากจีนนะคะทุกคน ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนาะ อย่างอันนี้ไทยหอมมะลินะคะ ก็ประมาณ สิบแปด กิโลนะ สามสิบห้า ดอลลาร์กับ แปดสิบแปด เซนต์นะคะ ก็ตีเป็น สามสิบหก ดอลลาร์เนาะ อย่างถุงเล็กๆแบบนี้นะคะ สี่จุดห้า กิโลเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ บาทประมาณนี้นะ เด็กก็กำลังหา Are you looking for uh, glutinous rice?
Yeah, I know it's right there.
โอเค เราก็ได้ข้าวเหนียวมาสอง สองถุงนะคะทุกคน แบบนี้นะ ถุงละ สิบสองจุดแปดแปด นะคะ ก็กินได้ กินได้ไม่ค่อยนานหรอก เพราะว่าถุงมันเล็กเนาะ นี่เป็นผงชาไทยนะคะ อันนี้ปกติปูเคยซื้อมัน มันถูกกว่านี้ประมาณดอลลาร์หนึ่งถึงสองดอลลาร์ ตอนนี้ราคามันเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ
Look here. Anything here?
<laughs> Oh yeah, congee, yeah, okay.
And then hot and sour soup. I like hot and sour soup.
อันนี้เป็นอาหารที่เราหยิบใส่แล้วก็เขาจะชั่งเป็นเป็นราคาตามน้ำหนักนะคะ ที่เราหยิบของใส่เนาะ เดวิดก็ ตักใส่ละ แต่ดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะได้ราคาเท่าไหร่นะคะเขาชั่งตามน้ำหนักเนาะ อืมปนเป็นไปหมดเลยตอนเนี้ย เอาแต่เนื้อ เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะได้ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ
That? Deep fried fish?
อ่ะ โอเคปลาทอด
Uh, Vancouver, just checking out at the grocery store.
กลับเข้ามาในรถแล้วนะคะ หลังจากที่ช้อปปิ้งไปเดี๋ยวจะให้ดูของก็อย่างที่เห็นก็ซื้อข้าวส่งข้าวสารมาเดี๋ยวให้ดูกันดีๆอีกรอบนึงนะคะ
Look, they give they give us two forks but only one chopsticks.
<laughs>
Why?
เขาให้อ่าส้อมเนี่ยมาสองอันนะคะ แต่ว่าให้ตะเกียบมาอันเดียวนะ เพราะว่าอะไร Why do you think?
Because I'm white,
<laughs>
obviously.
อันนี้ก็คืออันที่เดวิดตักมานะคะ กินเหมือนพระเลย เพราะว่าตักทุกอย่างใส่ในอันเดียวกัน แล้วก็ด้วยความคุ้มค่าก็คือเอาแต่เนื้อนะทุกคน
Ooh, it's expensive. seventeen bucks.
seventeen baht.
Uh,
Oh, but you have to you have to use forks because the chopstick is for me.
oh.
The chopstick is for Asian. You are not Asian. <laughs> เดวิดหยิบปลามาให้บอกว่าเพื่อปูโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวลองกินดูดิ ปลาไข่หรือเปล่า อืม
Gross.
No.
Good.
อืม
Delicious.
เป็นปลาที่มีไข่ทุกคน อืม
Delicious. What? Good?
<laughs> Yeah, eggs.
What?
You see egg?
No. No, no.
นั่นน่ะอืม อาหารจีนมันจะเป็นหวานๆนะคะ แบบว่าเป็นเคลือบซอสหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นของทอดๆเคลือบอะไรหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม
Line, the red stop sign. No room to go slower. You do it today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite sucking a leech. Come on, man, it's over. Yeah, it's over, it's over now.
เราจะให้ดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะละมุดนะทุกคนแต่ยังไม่พร้อมกินนะคะละมุดเนี่ยรอให้มันนิ่มก่อนเนาะเราค่อยทานได้นะคะ ก็จะมีแหนมของเดวิดนะคะทุกคน มีหน่อไม้ค่ะนี่ หน่อไม้ในใบย่านางนะคะ เดี๋ยวตอนปลูกผักเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าสวนเก็บผักมาใส่หน่อไม้มาใส่แกงหน่อไม้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผงแหนมของเดวิดนะคะ เหมือนเดิมนะทุกคนซื้อมาเนี่ยประมาณหกห่อนะคะ ตกห่อประมาณเกือบห้าสิบบาทนะก็โอเคอยู่ถือว่าโอเคในฝั่งนี้นะคะ มีกระชายอยู่ในกระปุกแบบนี้นะคะ จะไปใส่ขนมจีนเนาะก็ตกกระปุกละประมาณเกือบเจ็ดสิบห้าบาทประมาณนี้ก็ซื้อมาสามกระปุกนะคะขี้เหล็กนะคะอยู่ในในขวดแบบนี้นะก็ได้แกงหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ซื้อมาประมาณสาม สามขวดสามกระปุกเนาะตกแล้วประมาณเจ็ดสิบห้าบาทประมาณนี้นะคะตะไคร้นะคะพอดีตะไคร้ที่บ้านมันจะตายแล้ว ก็เลยต้องแบบต้องต้องสตาร์ทใหม่นะคะโดยการที่ซื้อตะไคร้สดมาแล้วก็ไปแช่น้ำให้รากมันงอกเนาะจะมีตะกร้านะคะ แบบนี้แบบนี้เลยนะคะ เอาไว้เก็บผักนะแล้วก็จะมีอันนี้เอาไว้หุงข้าวเหนียวนะคะหุงข้าวเหนียวมันมันจะบานๆนิดนึงเนาะที่บ้านปูมันจะแคบกว่านี้นะคะ แต่ว่าที่ร้านมันมีแค่นี้นะเดี๋ยวเราสงสัยต้องบีบให้มันแคบลงนะคะอ่ะแล้วประมาณเจ็ดสิบห้าบาทเดวิดเขาก็เลยซื้อมาสองอันเลยนะคะ ก็จะมีหม้ออันนี้ คนอีสานต้องรู้เอาไว้หุงข้าวเหนียวทุกคนในที่สุดเราก็จะได้หุงข้าวเหนียวเป็นแบบว่าเป็นแบบอีสานสักทีแบบนี้นะคะมีเห็ดนะคะ เห็ดอันนี้เดี๋ยวจะไปทำอาหารให้ดูว่าทำอะไรบ้าง
This is to make sticky rice. Pot thing?
แล้วก็จะมีแกงกะหรี่ญี่ปุ่นของเดวิดนะ ก็จะมีโคชูจังนะคะ
Yeah.
อันนี้ก็เป็นแบบว่า chili paste ของเกาหลีนะคะมัทฉะลาเต้นะแล้วก็จะมีข้าวเหนียวอีกสองถุงนะคะ ซื้อมะพร้าวมาสองลูกนะประมาณลูกละเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ซื้อมาให้คุณน้าของเดวิดลองนะคะ อันนี้มาจากไทยแลนด์เลยนะ เดี๋ยวจะลองผ่ามะพร้าวนะคะ ให้คุณน้ากับคุณแม่เดวิดทานนะ Say coconut aroma young coconut.
Okay, what do you do?
Yeah, yeah, that, right here, right here. Wait, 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 wait. Yeah, yeah, right there.
Right there.
Yeah. Mm. Yeah, okay, that's good. Ooh.
Mom, do you want to try coconut water?
Uh, maybe not the water.
What do you mean?
Why not?
That's different.
Hmm.
Good?
Yeah, it doesn't taste like hell.
No.
No. Yeah, we'll eat anything.
Mm, it smells very nice.
Oh, yeah.
Smell nice.
Yeah.
Yeah. อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หอม หอมจริง น้ำหอมจริง เหมือนคล้ายๆแบบเหมือนเผาเลยอะแต่ว่าไม่ได้เผานะคะ แล้วก็เนื้อก็แบบ มันก็จะแก่นิดนึงนะพอดีแม่เดวิดเขาไปอ่านเจอที่ไหนก็ไม่รู้บอกว่าน้ำมะพร้าวไม่ดีต่อสุขภาพเขาก็เลยไม่กล้าไม่กล้าดื่มนะคะ แล้วคุณน้าก็คือไม่เอาเลย ไม่ทานเลย <laughs> ก็จะซื้อมาให้ลองแต่เขาไม่เอาเลยนะทุกคน
We'll make sure everything's gluten free.
Yeah, it is. It's got that little wheat thing.
Yeah, that looks strong. Like the onions and stuff, it looks strong. Oh
Oh my god.
I think I'm gonna choke with the fumes. My throat's already.
วันนี้ก็กลับมาถึงบ้านนะคะทุกคนก็หมดจบภารกิจของวันนี้นะ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ก่อนจะไปก็จบด้วยวิดีโอของเลยาเหมือนเดิมนะ บ๊ายบาย Let her smell it.
Yeah. You see it curl up?
No, I don't.
Yeah.
What? <laughs> Why do you do that? It's okay, baby.
Relax. Relax.
What a waste of time. What a waste of time to fall so far behind.
What's China?
You're back on the beat,
Sometimes
distorted and cheap. You're a villain. What the fuck are you selling? You're a sham. I won't fall at your feet. Now come on, man, you're older. Yeah, you're older, you're older now.